สวัสดีครับมิตรสหายสาย2ล้อทุกท่าน พบกับผมน้ำหมอมพอดแคสต์ MOTOBIKE SOLO THAILAND ทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้มาเปิดแคตตาล็อกกันนะครับผม เป็นบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นหนึ่งนะครับของค่ายปีกนกนะครับผมนก Honda ครับผม XADV 750 ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีคู่แข่งในตลาดนะ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีครับในสำหรับความเป็นบิ๊กสกูตเตอร์ของมันนะเครื่องยนต์ก็ 2 สูบ 750 cc นะครับรุ่นนี้เป็นระบบขับเคลื่อนก็เป็นระบบ DCT ซึ่งมีใช้กับ Big Bike Honda หลายรุ่นนะครับที่ใช้ระบบ DCT อยู่เนี่ยจริงๆ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Honda NC 750 ที่ผมเคยพูดไปแล้วนั่นแหละครับผมใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันแต่ก็มีการปรับเพื่อให้เหมาะกับตัวรถรูปร่างของรถนะครับผม XADV 750 ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของ Adventure Bike นะครับรุ่นนี้ถือว่าค่ายปีกนกจัดมาให้เต็มนะครับคันเร่งก็เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้า Ride by Wire นะครับมีโหมดการขับขี่ถึง 5 โหมด พร้อมเครื่องยนต์ระบบ DCT นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆเพียงปลายนิ้วกดที่แฮนด์ของรถเท่านั้นเองครับผมชิวหน้าก็ปรับขึ้นลงได้นะครับผมนอกจากนี้ยังมีระบบ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของ Honda มาด้วยโดยโหลดแอปของ Honda มาลงในมือถือ เรียกว่าระบบมา Honda Smartphone Voice Control System นะครับถือว่า Honda จัดมาให้เต็มนะจัดเต็มทุกอย่างระบบเบรกหน้าหลังก็ ABS นะครับทั้งหน้าหลังนะครับผมว่ามันเหมาะกับการขับขี่ทั้งทางไกลหรือแม้แต่ในเมืองผมว่ามันก็ได้ขี่สะดวกสบายนะรุ่นนี้เป็นสกูตเตอร์ที่ว่าเหมาะทั้งในเมืองเดินทางไกลขาลุยนิดๆอะไรเงี้ยนะครับในราคาค่าตัวที่ไม่ถึง 450,000 เนี่ยผมว่ามีความคุ้มค่านะราคาผมไม่แน่ใจว่ามีการปรับอย่างนะราคาที่เคยแนะนำมาคือ 425,000 นะครับผมก็ถือว่ามีความคุ้มมากทีเดียวนะถ้าใครจะเล่นตอนนี้กำเงิน 450,000 เนี่ยนะไปซื้อเนี่ยคุณได้รถดีๆ ไว้ใช้งานคันนี้คุ้มเลยครับผมสำหรับความเป็นสกูตเตอร์ของมันเนี่ยบิ๊กสกูตเตอร์นะครับหรือสกูตเตอร์ไซส์เฮฟวีเวทตอนนี้ถือว่ายังไม่มีคู่แข่งนะครับในบล็อก 750 cc เนี่ยก็มีค่ายปีกนก Honda เนี่ยแหละครับผม XADV 750 ถามว่าคุ้มไหมผมในความเห็นส่วนตัวผมว่ามันมีความคุ้มค่านะกับการใช้งานจริงๆนะครับถ้าเทียบกับ รถประเภทอื่นนะบิ๊กสกูตเตอร์คนนี้คันนี้ถือว่าขับขี่ง่ายสะดวกสบายครับมีให้จัดมาเต็มคุณจะเอาอะไรอ่ะมีหมดนะครับผมทั้ง ABS ระบบ DCT ของเครื่องยนต์อะไรเงี้ยมีหมดจัดมาให้แต่มีภาคบันเทิงมีอะไรแทรกมาให้อีกนะครับก็ว่ากันไปตามสไตล์ของรถสมัยใหม่เนาะครับผมใครสนใจก็ลองไปจับไปดูได้นะครับผมก็เปิดแคตตาล็อกกันให้ดูแค่นี้เครื่องยนต์ 750 cc นะครับ2สูบระบบขับเคลื่อน DCT นะครับผมระบบ DCT ครับผมรุ่นนี้มาตรฐานของไอเสียก็ยูโร 5 นะครับผมมีให้เลือกรู้สึกจะ3สีครับถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ลองไปเดินดูครับผมสนใจก็ลองขยับลองจับลองขี่ได้ครับผมโอเคครับผมให้กำลังใจน้ำหม่อมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม